หากคุณกำลังมองหาร้านเติม Robux ที่ทำให้การเล่นเกม Roblox ของคุณนั้นง่ายขึ้น วันนี้ผมขอเสนอร้าน JBTopup ร้านเติม Robux ที่ผมนั้นไว้วางใจ นอกจากราคาจะคุ้มค่า คุ้มราคา ยังมาพร้อมกับความไวในการเติมเพียงแค่ หนึ่งถึงสามสิบ นาทีเท่านั้น หากสนใจใช้บริการสามารถ Search Facebook JBTopup หรือลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครนี้เลยนะครับสำหรับตัวละครลูฟี่ นี่ลูฟี่นี่ครับหลังจากที่เรา evo แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะ evo ลูฟี่นะครับเดี๋ยวผมจะให้คลิปนี้ไว้ให้นะผมขึ้นรูปให้นะครับไปดูคลิปนี้นะครับเป็นวิธีสอน evo ลูฟี่นะครับโดยเขาจะต้องทำ quest ด้วยนะครับมันจะมีทั้งหมดประมาณสาม quest นะครับซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะครับสามารถทำได้ทุกคนแน่นอนนะครับผมลูฟี่นะครับตัว mythic เนี่ยหายังไงคือตัว mythic เนี่ยมันได้จากตู้ summon ตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้นะก็ให้ทุกคนนั้นมารอนะครับมันจะเข้าตรงหน้าตู้หรือว่า เลือกตัวของ selection ตรงนี้ได้นะครับ ก็สำหรับตัวละครอย่างลูฟี่นะครับมันมีอะไรบ้างนะครับก็คือตัวละครลูฟี่เนี่ยเป็นธาตุน้ำนะครับเป็น secret หลังจากที่ evo แล้วนะครับ damage เริ่มต้นถ้าเป็นโมนะครับมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับ หกจุดสาม วิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ ยี่สิบสาม ถ้าตัวละครนี้ไม่เป็นโมนะครับมันจะวางได้ทั้งหมด สาม ตัวนะครับแล้วก็จะมี passive ตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในตัวของ passive ในวิดีโอนะแล้วก็จะมี skill ด้วยนะครับ Y up นะครับตรงนี้แล้วก็ category นะครับก็จะเป็นในส่วนของโจรสลัดแน่นอนครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะฝากทุกคนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอกันด้วยนะครับเพราะว่าวิดีโอนี้ก็เดี๋ยวเราจะรีวิวลูฟี่แบบละเอียดยิบๆเลยนะครับว่ามันจะเก่งยังไงมันดีไหมในอัปเดตนี้ครับไปดูกันครับโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาลุยที่ลูฟี่กันเลยดีกว่านะผมไม่รู้ของแก้หรือยังนะลูฟี่ลงดินเนี่ยอ๋อแก้แล้วนี่หว่าโอเคสวยงาม สำหรับลูฟี่นะครับเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวดูนะครับนี่ฮะลูฟี่ลูฟี่เนี่ยวางใช่ป่ะระยะมันจะแค่นี้เลยครับสั้นๆเลยนะฮะนี่ก็จะมีในส่งแอนิเมชันฮิตเดียวแบบนี้นะครับแอนิเมชันก็ไม่ได้สวยอะไรมากนะ เออไม่ไม่ไม่ค่อยแบบมันแปลกๆไม่รู้อะดูดิเนี่ย เออแต่ก็นั่นแหละ โอ้แต่มันมันจริงๆมันควรระยะที่จะไกลกว่านี้นะ โอเคอัพ ขั้นที่ห้านะครับแอนิเมชันใหม่ อ่าจะเป็นในส่วนของอ่า Line เอ แอล อี ซึ่ง Line เอ แอล อี ก็ เออหมุนแปลกๆอยู่ดีแต่ก็นั่นแหละครับ ต่อมาครับขั้นที่เก้าครับก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อ Circle เอ แอล อี แบบกลมๆแล้วก็ จะเป็นเหมือนโคนออกไปนะฮะ นี่ ดึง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 เหมือนว่ามันหยิบข้างล่างมาใช้เลยอ่ะ เออเนี่ย เออโอเคแล้วก็อันนี้ อันนี้จะเป็นในส่วนของ Full เอ แอล อี ครับ ก็อันนี้จะเป็นฮิตเดียวนะ ตู้มฮิตเดียว แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ อ่าโอเคหนึ่งตัวลูฟี่นะครับใช้อยู่ที่ประมาณอ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นหกพันนะครับนี่หนึ่งตัวนะครับ โอเค ลูฟี่นะครับก็เป็นธาตุน้ำนะฉะนั้นตัวละครนี้ก็จะไม่โดนในส่วนของ debuff ที่เป็นลดระยะเวลาการโจมตีโอเค passive มีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านกันเลยดีกว่านะครับก็คือ passive ที่หนึ่งนะครับ unit ตัวนี้จะสามารถชาร์จการโจมตีได้จะเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแล้วก็ระยะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาทีนะครับพอหลังจากที่ชาร์จเสร็จครบสิบวินะครับการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะโจมตีติดผลักของศัตรูด้วยแล้วก็จะติด wanted นะครับกับศัตรูที่เป็นบอสด้วยนะครับก็เอาง่ายๆว่ามันคือ skill นี้นั่นแหละนะครับหลังจากที่เรากดไปนะครับตรงนี้นะเนี่ยเห็นปะมันจะขึ้นตรงนี้นะผมจะกดให้ดูนะครับแล้วก็จะเอามอนเดินออกมาให้ดูนะครับชาร์จไปนะครับ damage มันก็จะเพิ่มนะครับโป้งโป้งโป้งครบสิบวินะครับก็จะต่อยออกมาทันทีเลยนะครับตรงนี้คือจะ fix เลยนะครับว่าสิบวิปล่อยการโจมตีหนึ่งรอบนะครับเห็นปะมันก็จะผลักด้วยแล้วก็ติดตัวของ tag ที่มีชื่อว่า wanted ด้วยนะครับซึ่ง wanted เนี่ยคืออะไรก็มันคือหลังจากที่ฆ่าไปเนี่ยมันจะทำ damage แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะได้เงินเยอะขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือในส่วนของ passive ที่หนึ่งนะครับง่ายๆเลยนะครับ fix เลยนะสิบวินะครับต่อมาครับ passive ที่สองครับ ทุกๆที่มี category โจรสลัดนะครับที่อยู่ในระยะ unit ตัวนี้นะครับจะได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าจะเป็นยังไงก็สมมติว่าผมมีตัวละครอย่างอ่าซันจิแล้วกันนะครับผมเอาซันจิมา อ่าผมเอาซันจิมานะครับซันจิเนี่ยก็จะได้รับ damage นะครับเพิ่มขึ้นนะฮะจากตัวของอ่าอันนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะต่อมาครับทุกครั้งที่มี unit ติดติดผลักนะครับในระยะของ unit ตัวนี้นะจะติดตัวของ wanted ทันทีอันนี้ก็คือมันจะไป combo กับอันนี้คล้ายๆกันนะครับก็คือมันแค่ชาร์จแล้วก็ทุบแล้วก็ wanted แต่นี้คล้ายๆกันเลยพอมีผลักก็ต้องมี wanted คือการันตีได้เลยว่ามอนติด debuff ที่เป็น wanted แน่นอนนะฮะเออบรรทัดเนี้ยสั้นๆเลยมันแค่ buff เพื่อนแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไอ้บรรทัดเนี้ยที่ผลักศัตรูอยู่ในเนี่ยแล้วก็ติด wanted เนี่ยมันคือ passive ที่หนึ่งเลยเว้ยมันมันแค่แบบเอามาขยายอ่ะซึ่งผมว่ามันเฉยๆมากนะครับสำหรับตรงนี้ต่อมาครับ passive ที่สามครับตัวละครนี้จะไม่รับสถานะผิดปกตินะครับแล้วก็ถ้าศัตรูนะครับที่โจมตีสถานะผิดปกติใส่ลูฟี่ปุ๊บเนี่ยนะครับจะผลัก unit ตัวนั้นนะครับพร้อมกับทำให้ลูฟี่นั้นตีเร็วขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาคืออ่าจะลดค่า cost นะครับกับเพื่อนๆที่เป็น category ของ Pirate สองเปอร์เซ็นต์ ต่ออัปเกรดนะครับโดยจะนับตัวละครลูฟี่ที่อัปเกรดสูงสุดเท่านั้นนะครับก็คือ สองเปอร์เซ็นต์ ต่ออัปเกรดเนี่ยนั่นหมายความว่าลูฟี่เนี่ยมันมีอัปเกรดนะครับอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ก็ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่ามันมันค่อนข้างเยอะเลยนะในการลดค่า cost นะครับซึ่งลูฟี่นะครับจะมีอัปเกรดอยู่ที่ สิบสี่ นะครับก็เรียกได้ว่าจะเป็นลดค่า cost ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ดีมากๆนะครับสำหรับตรงนี้นะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าถ้ามีศัตรูนะแปะสถานะผิดปกติให้กับลูฟี่ที่เป็น stun ที่เป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผมจะเอาตัวของอ่าอันนี้มาแล้วกันนี่ฮะตัวนี้นะมันจะ stun ให้กับลูฟี่ได้นะครับอ่าเดี๋ยวดูนะตอนนี้ลูฟี่ของผมเนี่ยมันตีอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ โป้งโป้งนี่นะครับมันก็โดนสองทีไปนะเมื่อกี้โดนสองทีก็คือจะลบไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะ อ่าได้ดูนะ จะโดนอีกนะครับแต่ผมเอาอันซันจิออกไปก่อนเดี๋ยวมันจะเล็งซันจิเอา นี่นะ โป้งโป้งนะครับ ก็จะเป็นเนี่ยปะลบไปแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เอาง่ายๆว่าลูฟี่เนี่ยไม่โดนติด อ่าเขาเรียกอะไร stun เลยนะครับ เออไม่ไม่โดนเลยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันมีกันสถานะผิดปกติ แล้วก็ถ้ามอนนั้นอ่ะที่แปะสถานะผิดปกติให้กับลูฟี่เนี่ยจะโดนผลักด้วยนะครับ ก็ไปรวมไป combo กับตัวของ passive สองกับ passive หนึ่งเลย ถ้ามีมอนที่ผลักอยู่ในระยะลูฟี่นะครับก็จะติด wanted นะฮะถ้า มีศัตรูโดนผลักก็จะติด wanted โอ้อันนี้ง่ายมากนะครับ แล้วก็อันเนี้ยเขาไม่ได้เขียนไว้นะว่าไอตัวลบความเร็วการโจมตีเนี่ยมันตันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ก็คือมันจะตันอยู่ที่ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือตัวละครนี้จะตีเร็วขึ้นนะประมาณนี้นะครับ สูงสุดคือลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไอ้ลบค่าคอร์สเนี่ยเป็นยังไง ก็คือเราอัพลูฟี่ตันเนี่ย สมมติว่าผมวางซันจิไปนะครับ ซันจิก็จะใช้เงินอัปเกรดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นสี่พัน นะครับ อ่า ถ้าผมขายลูฟี่ทิ้งนะครับค่าอัปเกรดเนี่ยมันก็อยู่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ หมายความว่าลูฟี่ยิ่งอัปเกรดนะครับ ค่าคอร์สของตัวละครโจรสลัดอื่นๆนะ ก็จะถูกลงนะครับ เช่นอะไร เช่นมีบรูคแล้วกัน ผมเอาบรูคมานะ อ่าบรูคมา เอานามิมานะครับ นามิก็จะชื่อว่าอะไรอ่ะ อันนี้มาเนี่ย อ่ะวางไป เนี่ยนะ ผมวางไปปุ๊บเนี่ย แล้วผมอัพลูฟี่ตันเลย นี่ เอาลูฟี่ตันนะ ก็จะเห็นว่า เห็นว่าค่าคอร์สอยู่ที่ หกหมื่น อันนี้เท่าไหร่ อันนี้หมื่น หมื่น หมื่นเก้านะครับ อ่า แล้วก็บรูคเท่าไหร่ บรูคนี่อยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อ่า อย่างอาคาตาคุรินะครับ ก็อยู่ที่หมื่นสี่หมื่นเจ็ด เอาง่ายว่ายิ่งอัพลูฟี่ตันนะครับ ตัวละครอื่นๆที่เป็นโจรสลัดเนี่ย ก็จะอัพถูกลงนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูฟี่นะฮะ ผมมองว่าเป็นตัวละครที่ส่วนตัวนะ ผมว่าเป็นตัวละครที่ดีหนึ่งตัวเลยนะเว้ย แต่ว่ามันมันอาจจะต้องเล่นกับโจรสลัดหน่อยหนึ่งอะถ้าถ้าสำหรับใครที่อยากเล่นแบบโจรสลัดแบบทีมโจรสลัดเลยนะ ผมว่าลูฟี่ก็เป็นหนึ่งตัวที่ดีนะฮะ เออแต่ว่าถ้าเกิดใครไม่ได้สนใจตรงนั้นนะครับ ชอบที่ตัวละครแบบโจมตีแรงๆเลยนะครับ แบบเหมือนอะไรอะก็คือแบบกด skill ค้างปล่อยไปเลยสิบวิโจมตีสองล้านสิบวิโจมตีสองล้านก็ก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกัน แถมลูฟี่ก็สามารถสะท้อนสถานะผิดปกติไปแล้วก็ผลักมอนได้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกัน คือจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าลูฟี่เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ร่างนี้เว้ย มันต้องมีร่างอื่นอีกนะครับ ผมว่ามันน่าจะต้องทำมาอีก แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเพิ่มมาในเร็วๆนี้ไหม เออ ก็ต้องต้องรอดู เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอ่ะพอ secret ตรงนี้มา แล้วตัวละครที่เป็นลูฟี่ระดับ Vanguard มาเลย ผมว่ามันอาจจะเร็วไปหน่อย แต่ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ ลูฟี่มันอาจจะมีแบบอัปเดตหน้าเป็น Vanguard เลยก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่ผมมองว่ามันยังเร็วไปนะฮะ แต่ถ้าลงทุนกับตัวนี้ผมว่ายังไงก็คุ้มนะครับ ผมมองว่ายังไงก็คุ้ม มันไม่ได้มีสุดแค่นี้แน่นอน ตัวละครนี้ ต่อให้ตอนนี้ผมว่ามันก็เป็นตัวละครที่ที่ดีหนึ่งตัวเหมือนกันนะเล่นแบบบ้านๆเลยแต่มันจะแพ้โล่แค่นั้นเองนะเพราะว่าด้วยความที่แอนิเมชันสุดท้ายเนี่ยมันตีแล้วมันเข้าฮิตเดียวนะครับก็คือถ้าเป็นโล่นี่ก็คือ จี จี เลยนะสองสามล้านไปก็โดนโล่ก็คือจบนะครับอันนี้คือข้อเสียของลูฟี่นะที่ที่เป็นตรงนี้นะครับในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะครับไว้เจอในคลิปหน้านะในวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ในวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ